สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าวัน อ่า วันอังคารเนาะที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางธูปของแอดนะคะ แนวทางธูป ธูปวันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ อ่า ใครที่อยากบูชาธูปสั่งธูปที่แอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์การสั่งธูปให้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนสั่งไปนะคะ บูชาไปก็ไปจุดเองนะคะ เผื่อธูปถูกกับบางคนนะคะ เผื่อคนทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าแอดจุดอาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะ อ่า ธูปวันนี้นะคะ ตัวแรกเป็นแปดนะคะทุกคน ตัวแรก ตัวแรกเป็นแปด โอ้ย เสียงรถ ตัวที่สองเป็นสองนะคะ ตัวที่สองเป็นสอง อ่า มาดูตัวที่สามนะคะ วันนี้เลขสวยมากเลย ตัวที่สาม โอ้ วันนี้ธูปแตกด้วยนะคะทุกคน สวยด้วย ธูปแตกด้วยนะคะ ตัวที่สามเป็นหกนะคะ ทุกคนก็จะได้แปดสองหกนะคะ เหมือนที่แอดแปลงให้ก็คือแปดเท่ากับสาม สองเท่ากับห้านะคะ แล้วก็หกเท่ากับเก้านะคะ ทุกคนก็ไปแปลงได้นะคะ แอดจับคู่ให้ก็คือแปดสอง แปดหก สามสอง สามหก สามเก้า แปดเก้านะคะ หรือใครจะไปจับเป็นจับวินก็ได้นะคะ สามเป็นแปด สองเป็นห้า แล้วก็หกเป็นเก้านะคะ ลองจับดูเนอะ จะได้แปดสองหก วันนี้น่าจะเข้าอยู่นะ <laughs> แอดว่าน่าจะเข้ารอบปกตินะคะ ธูปวันนี้ ธูปแตกด้วยนะ โอเค ตามที่แอดจับให้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า